สวัสดีค่ะ พบกันในรายการสนุกเรียน Active Learning ค่ะ จากภารกิจที่จังหวัดชัยนาทไปสู่กาญจนบุรี วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ในภารกิจเกี่ยวกับ แห้วค่ะ จากความชื่นชอบในการรับประทานทับทิมกรอบนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า เอ๊ะ จะมาเรียนรู้เรื่องแห้วได้ยังไง จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
ตื่นตั้งแต่กี่โมงแฮมมี่
หนูตื่นตั้งแต่ตีห้าออกจากบ้านหกโมงค่ะ
ไปไหนอ่ะ
หนูมาอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ
มาทำนาเหรอ
ไม่ได้มาทำนาค่ะ แต่หนูมาดำนี่ นี่ค่ะ สมหวัง
อะไรอะสมหวังคืออะไรอะ
สมหวังคือแห้วป้ายอยกำลังลงไปลมแห้วแล้วค่ะ
หนูพร้อมอย่างจ้า
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวจ้าพร้อมแล้วลองเลยรองเท้ายังไม่ได้ใส่เลยบอกพร้อมแล้ว
อ้าว
<laughs>
งั้นเดี๋ยวหนูไปใส่รองเท้าก่อนนะคะ
จ้าลูกไปใส่รองเท้าก่อนลูก
นี่คือรองเท้าน้ำท่วม โอ้โห นี่คือรองเท้าที่ยาวที่สุดที่หนูเคยเจอเลยนะคะเนี่ย ยาวกว่าหน้าหนูอีก หนูไม่คิดเลยค่ะว่าวันนี้หนูจะเอาชุดมาแบบนี้ ส้มเหลืองส้มเหลืองเหมือนมะละกอเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะไปลงกันเลยสิยังแครอทเลยวันนี้ อันนี้เราก็จะงมงมแล้วนะ
แล้วทำยังไงคะ
เราต้องใช้ท่าที่ข้างที่ถนัด เหยียบดินแบบนี้เหยียบลงไปเหยียบลงไปให้เป็นก้อนกลมๆเหยียบแบบเนี้ยเหยียบให้เป็นก้อนก้อนก้อนกลมๆอ่ะแล้วเราก็จะมางมกัน
เจอแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เอาใหม่
เอา ไม่เห็นได้เลย
ยกขึ้นมานี่ ยกขึ้นมายกยกต้นเลย เอ้ายกยกไว้กันเลย อ๋อ
เนี่ยอะเหรอ
นี่ไง
เจอแล้ว ไม่ใช่สว่างแต่คือเห็ดเผาะ
เห็ดพอ
เห็นเห็ดเผาะเลย
อ้าวเราก็ใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้า
ใช่
นี่ ชู
เราก็ใส่ตะกร้าการวิธีงมไปต้องงมแบบนี้ ด้วยการที่ว่าเราต้องเหยียบดินให้เป็นก้อนๆก่อนอ่านี่ เอาแล้วมาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
ไม่ใช่ลูกเอาตรงนี้ตรงนี้ใช่ นี่ไง เอายกไปก่อนแล้วก็ อ่ะเราก็เอามาทางนี้แล้วเอามาทางนี้
ตะกร้าหาย ตะกร้าอยู่นี่
ตะกร้าอยู่นี่ตะกร้าอยู่นี่
ทำไมหนูไม่เจอสักอันเลย
อ้าว นู่เจอตรงนี้ไงเอาอุ้มหน่อยไหม อ้าวอุ้มแล้วก็ เออนั่น
มีแต่โคนไม่มีแห้วอ่ะ
นี่ไงลูกนี่เลยนี่เลย นี่จกแบบนี้ลูกจกแบบนี้จกแบบนี้จกแบบนี้เลยลูกจกนี้เลยจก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 
โอ้ดินเพียบเล
ดินเพียบเลย
ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้ไหม
ตรงนี้
ได้ยัง
เจอตรงนี้ นี่
ได้ยัง
ได้ลูกหนึ่ง
ได้เลยใช่ไหมเอออันนี้ก็ได้แล้ว อ้าวฮึบอ้าวไปเดินลูก เดิน อ้าวเดิน เดินลูก อ้าววางอืม
แห้วนี่มันเป็นส่วนไหนของต้นไม้เหรอคะ
ต้นในของต้นไม้คล้ายๆต้นหอมรู้จักต้นหอมไหมลูกลักษณะเขาจะเป็นลักษณะนั้นเลย
เป็นราก
เป็นต้นก่อนแล้วก็มาเป็นราก อันนี้คือรากเขา เนี่ยรากเขา
ไหน
นี่ราก ราก
หนูจะหยิบแล้วตรงหัวมันคืออะไรอะ
นี่รากแห้ว ตัวหัวนี่ที่เขาออกมาจากรากนั่น นี่คือตัวหัว ที่ออกมาจากรากตรงนี้รากตรงนี้หัว
หัว
เป็นยังลูก
เห็นแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้เอาดินมาทำไมนะ
<laughs>
เอาแต่แห้วพอ
แล้วปกติป้างมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ป้าจะงมตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้า เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณสี่โมงเช้าหรือห้าโมงป้าก็เลิกแหละ ร้อน
แล้วไม่ปวดหลังหรอคะทำตั้งหลายชั่วโมง
ก็ปวดมั่งเราก็พอทนได้เราก็ทนไปลูก
แล้วตอนคืนป้ามองเห็นได้ไงคะ หรือว่าป้าใช้ไฟกบ
อันนี้ดวงดีมากเลยลูกเผอิญมีไฟข้างทางป้าก็เลยมองเห็น
อ๋อ
ทำไมมองไม่เห็นเราคลำเอาลูกห้อยหรือแห้วก็ไม่รู้เก็บไปหมดเลย
แล้วเราเก็บแห้วได้ช่วงเดือนไหนอะคะ
เริ่มเก็บตั้งแต่เดือนตุลาลูก
ตุลา
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาไปยันตุลาปีหน้า
ปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บได้ทั้งปีเลยเหรอคะ
ได้ลูกได้ทั้งปีเลยเพราะว่าเขาอยู่ๆอย่างนี้ได้นาน
แล้วทำไมแห้วที่เขาเอาไปต้มมันเป็นสีเหลืองๆอะคะ
อันนั้นคือแห้วข้าวแก่แห้วข้าวใช่ปะเราเอาไปต้มแล้วมันจะออกเรื่องแห้วข้าวแก่เขาก็เลยออกเรื่องออกเรื่องน้อยๆ
และอันเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นตี้ดังเขายังไม่ได้ปอกเปลือก ก็เลยเป็นลักษณะนี้ อันนี้เขาเรียกว่าทั้งเปลือกที่เรายังไม่ได้ปอก
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเอาไปทำพันธุ์ต่อไปทำต้นต่อได้ อันนี้นี่อ่ะได้ยังได้ยัง
แห้วมันอยู่ก้นๆ
นี่นี่ระวังนี่ระวังเลยเอาตรงนี้เทใส่นี้เดี๋ยวเราล้างกัน อ้าวเทพลึบ
อืม
เอาตอนนี้เราก็ล้าง เราล้างอย่างนี้เราล้างอย่างนี้เราล้างอย่างนี้ เราล้างอย่างนี้ได้ไหมลูกได้ปะ อ้าวเลย อ้าวล้าง แกงฝักใช่ไหม
แฮมมี่พอหรือยัง
พอแล้ว ตอนงมสนุกมากๆเลยค่ะ มันทั้งยากทั้งง่ายค่ะ ก็ตอนที่เรายังไม่เป็นเราก็ว่ามันยากจะเหยียบดินยังไงให้มันเป็นก้อนๆแข็งจะตาย แต่พอเราล้วงดูแล้วมันก็ง่าย หนูก็ทึ่งค่ะ ที่คุณลุงคุณป้าเขาทำตั้งแต่ตีหนึ่งยันเช้า ตั้งห้าชั่วโมงแน่
รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขเราต้องการอยากจะให้เด็กเรียนรู้ในการทำแห้วที่เราทำขึ้นมาเป็นสิบสิบปีเพราะว่าต่อไปข้างหน้ามันจะไม่มีคนที่จะเรียนรู้ต้องให้เด็กเข้าใจเราก็ต้องการที่ว่าให้เด็กมาเรียนรู้ตั้งแต่ทีแรก เริ่มทำตั้งแต่ทีแรกเลยขั้นแรกเราก็เอามางมแห้วก่อนเพื่อให้เด็กสนุก แล้วก็พองมเสร็จพอเราเกิดความสนุกเด็กก็จะต้องการที่ว่าอยากจะเรียนรู้ต่อไปว่าอันนี้งมขึ้นมาแล้วเราจะต้องเอาไปทำอะไรอีกได้ไปแปรรูปอะไรได้มั่ง
ตอนนี้นะคะ คุณป้าพามาดูวิธีการเพาะต้นกล้าค่ะ ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ขั้นตอนขั้นแรกเราก็เอาขี้เถ้าดำลงมาก่อนเราต้องปูขี้เถ้าดำก่อนทำแบบนี้อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเกลี่ย เกลี่ยให้ราบ ให้เป็นแปลงใหญ่ๆเราจะได้เอา ต้นพันธุ์ลงจิ้ม ลงดำในแปลงนี้ต่อ
ต้องแน่นไหมคะ
ไม่ต้องให้แน่นลงเอาพอรุ่มๆพอ เราก็ไปเอาพันธุ์มาข้างนู่น ยกตะกร้าพันธุ์มา
ก็คืออันที่หนูไปเก็บมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวลูกตอนนี้เราขั้นแรกเราก็เอาตรงที่จุกดีๆตรงนี้ จิ้มเอาเลยลูกลง
เอาด้านไหนลงเหรอคะ
เอาด้านนี้ลงลูกเอาที่มีจุกแข็งๆลงลองดูลองทำดู ได้ไหมไม่ต้องให้แรงลูก อ้าวต่อจิ้มอ้าวต่อ
นี่ ทำไมเราถึงไม่กดให้แรงล่ะคะ
เรากดเข้าเบาๆก็อยู่แล้ว
ต้องเรียนชิดๆแบบนี้เลยเหรอคะ
จ้าต้องเรียนชิดๆแบบนี้จะได้ไม่ค่อยเปลืองที่เราเริ่มจะเต็มแปลงกันแล้วนะเราก็จะทิ้งไว้สักตาม ตามวัน อ่า
เต็มแปลกต้องทั้งนี่
เอาเลยเอาเรามีต่อ จิ้มต่อจิ้มต่อ
ก็อย่างนี้หนูเอาไปทำที่กาญจนบุรีได้ไหมคะ
ได้ลูกแต่หนูต้องเตรียมให้พร้อมนะลูกเอาขั้นแรกเอาขี้เถ้าดำไปก่อน แล้วเราก็เอาพันไปเอาไปจิ้มแบบนี้ แล้วก็พอจิ้มเสร็จเราก็ทิ้งไว้สักสามวัน อันนี้ป้าสมุดให้หนูดูนะ ได้สามวันแล้ว เราก็เอาขี้เถ้าดำมากบต่ออ้าวกบ แบบนี้โรยให้มิดเลย เราก็เริ่มรดน้ำตั้งแต่เย็นนี้เลยจากนั้นเราทำอะไรต่อ
รดน้ำเช้าเย็นสักถึง ยี่สิบ วันถึง สามสิบ วัน
นะ
แล้วก็เอาไปปลูกในแปลง
ท่องเอาไปต่อ เอ้ยเก่ง
นี่ค่ะหนูเอาไปล้างให้สะอาดมาแล้วนะคะ แล้วป้ายอยบอกว่าให้หนูมาที่บ้านบ้านผู้ใหญ่ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้ทำอะไร แต่หนูว่าต้องได้กินแน่นอนค่ะ ไปกัน สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้จ้าวันนี้มาทำอะไรจ้า
มาทำทับทิมกรอบค่ะ
อ่าเอาอะไรมาทำล่ะ <laughs> แห้วแห้วมาจากไหนเนี่ย
แห้ว ไปงมมาจากในนาค่ะ
สนุกไหมล่ะ
สนุกค่ะ
สนุกชอบไหม
ชอบ
ต่อไปการทำทับทิมกรอบเนี่ยทำเป็นปะ
ไม่เป็น
ทำไม่เป็นอันเนี้ยเราต้องมาทำการปอกแห้วก่อนต้องเรียนรู้จากการปอกแห้วอ้าวอ้าวก็ตัดก้นออกแล้วก็ตัดหัวปอกไปแอปเปิลนะคะนี่บอกแบบเนี้ยค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมปอกแบบเนี้ยค่ะเนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งหัวถ้าปอกไม่ได้หนูก็ทำงี้เลยนี่นี่บอกงี้เลยก็ได้นี่เห็นไหมค่อยๆถากเอาเออมาเออค่อยๆถากออกเลยก็ได้ลูกเอออันนี้คือการสอนเด็กสอนเด็กกับผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันสอนผู้ใหญ่ก็ปอกไปเลยอันนี้สอนเด็กเอาที่ได้ลูกเออมาให้ให้เปลือกมันหมดไปเลย
เอา เสร็จแล้ว เรากินสดๆได้ไหมคะ
ได้สิลูกแห้วเนี่ยกินได้เลยเพราะว่ามันไม่มียาแห้วสดเนี่ยไม่มีสารปนเปื้อนสามารถล้างกินได้เลย
ถึงเวลาวันที่รอคอยแสนอร่อย
เราไปทำอะไรทำ
กินแห้วค่ะ
ถ้า อ่าแล้วเรามารู้ไอ้นั่นส่วนประกอบในการทำทับทิมกรอบก่อนอันนี้คือ
แห้ว
แห้วอันนี้คือน้ำหวานน้ำแดงอันนี้แป้งมันอันนี้น้ำเชื่อมอันนี้น้ำเชื่อมอันนี้น้ำกะทิอ้าวเราไปเรามาหั่นแห้วอ้าวหยิบแห้วมาอ้าวมีดแบ่งแห้วออกเป็นสามส่วนในหนึ่งหัวอ้าวแล้วในสามส่วนก็เอาอีกสามส่วนเออให้เป็นแบบลูกเต๋าอ่ะอ้าวเสร็จแล้วอันชิ้นเล็กๆก็มาหั่นเป็นเล็กๆก็ได้แห้วเราเองเราใส่ให้มันชิ้นใหญ่ๆหน่อยชอบกินทับทิมกรอบไหม
ไม่มีมีด โอเค ชอบค่ะ
ชอบเพราะอะไร
ชอบเพราะว่ามันอร่อย
เพราะมันอร่อยแล้วหนูก็มาใส่ในน้ำหวานแช่ไว้ประมาณสักห้านาทีเดี๋ยวสีมันก็จะเกาะแห้วต่อไปเราก็เอาแห้วที่เราหั่นแล้วเนี่ยนะคะอ้าวสมมุติเราทำสีขาวก่อนเราก็เทแห้วลงมา
เข้าลงมา
อ้าวแล้วเราก็เอาแป้งมันมาเค้า
มาเขา
อ้าวเค้าเลยมาขยำอ้าวเค้าขยำมือยำมือยำให้มันติดติดกันเนี่ยนะ เออเอามา
นักรบศึกสงคราม
เอาเอามาเอาวางในนี้
ล่อน
ร่อนมันเป็นการร่อนแป้ง
ล่อน ล่อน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  โอ้โห
โอ้โหทรายไม่ตรงทรายแรงๆสิลูกเออเขย่าแรงๆอ่าร่อนเพราะอะไรเราร่อนแป้งเพราะร่อนต้องร่อนแป้งเงี้ยเพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะเพื่อ
ให้ ให้แป้งที่มันไม่ได้ใช้หลุดลงมา
อ่าเพื่อมันไม่ให้ใช้หลุดลงไปอ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนูก็อ้าวเรามาดูตรงนี้เราตั้งน้ำร้อนให้เดือด
ตรงนี้
เออแล้วเราก็
ตั้งน้ำร้อนให้เดือดเดือดแล้ว
เดือดแล้วก็เททับทิมกรอบ ลงไปเทลงไปเลย ค่อยๆเท
นี่นี่
แล้วหนูก็มาคนตรงนี้
คน
คนเพื่อไม่ให้
มันกีดหม้อ
ติดหม้อโอเค รู้เก่งนี่ แล้วก็รอให้มันเดือดให้มันลอยขึ้นมาสุกแล้วมันก็จะลอยแบบนี้ เนี่ยดูไหม
มันจะกระเด็นไหมคะ
มันไม่กระเด็นหรอกมันก็ลอยขึ้นมาอยู่แค่นี้แหละอ้าวแต่ก็มาค่อยๆช้อนขึ้นค่อยๆช้อน โอเคช้อนแล้วก็ไปใส่ในน้ำแข็งเออรู้ไว้ทำไมต้องใส่ในน้ำแข็ง
แล้วเราใส่ไหนอะคะ ไม่งั้นมันจะติดกัน
เออไม่ให้มันอืดด้วยแล้วไม่ให้มันติดกันโอเคเสร็จเสร็จแล้วก็เอาสีแดงมาใส่
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วก็เทใส่ในน้ำเชื่อม
ว้าว
อ้าว เอาลองทำดิตักขึ้นมา
ตักขึ้นมา
อ่า
ตักน้ำแข็งออก
อืม โอเคอ้าวค่อยๆเท พอเหลือหน่อยก็ไม่เป็นไร อ้าว มา อืม
โอ้โหไข่เจียวกับลาบนี่ใส่แห้วด้วยเหรอคะ
อ่าใช่ใส่แห้วด้วยอันนี้ไข่เจียวแห้วคือเราตีไข่แล้วเราก็เอาแห้วลงไปใส่แล้วเราก็นำไปทอด อันนี้ลาบลาบแห้ว ลาบก็ทำกันเราทำก็ทำลาบทั่วๆไปเนี่ยแต่เราก็ใส่แห้วลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความอร่อย
หนูไม่เกรงใจแล้วนะคะ
ได้เลยจ้ะ ให้เลือกให้ป้ากินบ้างไงเนี่ย
ชอบตอนที่คลุกโคลนคลุกดินเพราะว่ามันมีความสนุกค่ะ แล้วพอได้ทำกินเองมันก็รู้สึกอร่อยค่ะ ชอบที่ป้าเขาช่วยเราทำ ชอบที่ป้าเขาถามตอบเล่นมุกกับเราด้วยค่ะ
ได้กินอิ่มแล้วป้าก็สอนตั้งหลายอย่างเลย จะทำงานช่วยป้าสักอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ จะทำงานช่วยป้าค่ะ
ทำอะไรดี
ตากข้าวเกรียบค่ะ นี่ค่ะพอพอตักแล้วพอเอาไปทอดเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้หนูอิ่มมากแล้วขอเก็บไปกินที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย
เราถามไปด้วยบอกไปด้วยเพื่อว่ากระตุ้นให้น้องอยากรู้มากขึ้น ที่น้องมาเรียนรู้วันนี้อยากให้รู้จักแห้วว่ามีลักษณะเป็นยังไง และแห้วเนี่ยสามารถเอาไปแปรรูปทำอะไรได้บ้าง อยากให้น้องเอาแห้วเนี่ยไปบอกต่อกับเพื่อนๆว่าแห้วเนี่ยสามารถเอาไปแปรรูปทำอะไรได้หลายอย่าง และก็สามารถเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปทำกินเอง แล้วก็เอาไปประกอบอาชีพได้ด้วยทำทับทิมกรอบขายในตลาดได้ด้วยค่ะ
จะเอาไปเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็จะเอาไปทำเอง จะสามารถเอาไปขายในตลาดนะ ทำขายตามหมู่บ้าน แล้วก็เอาไปทำให้น้องข้างบ้านกินด้วย
สนุกสนานมากเลยค่ะพี่ส้มได้ทั้งงมแห้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เพาะต้นกล้าด้วยเห็นเลยว่าแฮมมี่เนี่ยชอบมาก
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ซอฟอุ๊ยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพี่นั้น
นั้น <laughs> ใช่ค่ะ
สำหรับพี่ใช่ไหมคะ
หนูรู้ว่าพี่ชอบหนูเลยจัดมาให้นะคะ
เฮ้ยจริงๆเราอยากลองเอาไปทำอาหารบ้างอะเมื่อกี้ก่อนจะเข้ารายการกินไปเยอะแล้วด้วย
อืม ที่เห็นไปตรงนี้คือยุบไปหน่อยหนึ่งแล้ว
<laughs> ยุบไปหน่อยนึง เฮ้ยพี่อยากลองเอาไปทำอาหารนะจริงๆเราว่าทำแกงส้มใส่แห้วนี่น่าอร่อยมาก
อ่าจริง
อืมส้มตำใส่ก็แห้วก็น่าอร่อย
อุ๊ยอื้อหือแต่เราเห็นในภารกิจก็มีลาบแห้ว
ใช่ไหมเดี๋ยวต้องลอง ใช
ไข่เจียวแห้ว
่
โอ้ฟังดูแล้วแบบ เฮ้แห้วทำอะไรกินอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เห็นไหมการเรียนรู้มันเปิดโลกของเราเฮ้ยมาสรุปอย่างนี้ได้ยังไง
อ่า ต้องเรียกได้ว่าภารกิจของน้องแฮมมี่นะคะ ได้ตะลุยไปหลายจังหวัดมากค่ะพี่ส้ม
<laughs> ค่ะ
ไปกาญจนบุรี ไปชัยนาท ไปสุพรรณบุรีค่ะ
โอ
แต่แน่นอ้นว่าน้องแฮมมี่เนี่ยไปด้วยตัวเองไม่ได้อ่า
ค่ะ
มีคนหนึ่งที่สำคัญมากที่เปิดใจและพาน้องแฮมมี่ไปทำภารกิจในทุกพื้นที่เลยนะคะ
อือหือ
อยากจะพาทุกคนนะคะได้ฟังความรู้สึกของคุณแม่ของน้องแฮมมี่ว่าหลังจากที่ได้พาน้องแฮมมี่ไปแต่ละจังหวัดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ในส่วนตัวแหม่มเองนะคะที่อยากให้น้องออกมาเรียนรู้นอกบ้านหรือเรียนรู้กับชุมชนหรือออกไปต่างจังหวัดนอกบ้านก็คือเนื่องจากว่าสมัยนี้เด็กนะคะเวลาว่างของเด็กก็คืออันดับแรกเลยค่ะมือถือเราก็อยากให้น้องมีกิจกรรมทำนะคะบางอย่างน้องทำด้วยเนี่ยปฏิบัติไปด้วยแล้ว running ไปด้วยอะค่ะเขาก็จะมีความสนใจไปไปด้วยและได้ความรู้ไปด้วยก็เป็นการใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ค่ะ ในส่วนที่แหม่มเลือกน้องให้เรียนแต่ละอย่างนะคะบางส่วนเป็นสิ่งที่เขาถามเรามาเพราะว่าเขาเห็นในชีวิตประจำวันว่าอันนี้คืออะไรเช่นผลิตภัณฑ์หรือสิ่งของที่เขาเห็นในชีวิตประจำวันนะคะเขาก็จะถามเราก็คือทางรายการก็เปิดโอกาสให้น้องนะคะได้ไปเรียนจริงรู้จริงและผู้รู้เป็นผู้ที่สอนน้องจริงน้องก็จะได้ความรู้ที่เป็นเรื่องจริงแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้ในการที่จะเรียนค่ะ ผลที่ได้อันดับแรกเลยนะคะคือหนึ่งน้องไม่ได้สนใจมือถือเลยค่ะช่วงระหว่างเรียนนะคะแล้วก็คือ alert ในการที่เรียนรู้แต่ละอย่างนะคะส่วนเรื่องที่สองนะคะสิ่งที่เขาไปเรียนมาแต่ละอย่างเนี้ยค่ะเขาเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนเพื่อนสนิทที่ว่าเอ้ยวันนี้ฉันไปที่นี่มานะฉันไม่ทำอันนี้มานะมันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มาถ่ายทอดกับคนในครอบครัวว่าอ๋อหนูรู้แล้วนะว่าอันเนี้ยทำมาจากอะไรแล้วทำยังไงก็คือเขาสามารถต่อยอดไปทำในเรื่องต่างๆได้อีกได้ ค่ะ
ฟังคุณแม่แล้วชอบคำหนึ่งที่คุณแม่บอกว่าต่อยอด
อา
สิ่งที่เราเรียนรู้ไปหรือว่าสิ่งที่เราได้ไปสัมผัสผ่านประสบการณ์ของเราพี่ซอฟ
ค่ะ
มันจะสนุกมากถ้าเราสามารถนำมันไปต่อยอดได้อีก
อ
อืมจากเดิมที่เรารู้เท่านี้
ืม
ถ้าเกิดเราสามารถคิดค้นได้อีกว่า เอ๊ะเราจะสนุกกับมันต่อยังไงดี เราจะไปเรียนรู้มุมใหม่ๆของมันยังไงดี
ค่ะ
พี่ส้มคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
อาน่าสนุกมากๆเหมื่อนยกตัวอย่างกลับมาที่แห้วอีกรอบหนึ่งพี่ส้มเนี่ยต่อยอดแล้วว่าแห้วนะต้องแกงส้ม
อืม ใช ค่ะ บอกเลยว่าในหัวรูปหม้อแกงส้มมีอยู่ตอนนี้
<laughs> แห้วต้องอะไร <laughs> แบบนี้เรียกว่าการ
หม้อใหญ่ด้วย
แบบนี้เรียกว่าเป็นการต่อยอดไหมคะพี่ส้ม
คือถ้าจะมองกันก็ได้นะ เพราะว่าคือการที่เรารู้สึกอยากสนุกกับบางอย่างที่เรารู้จักแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการต่อยอดได้เลย
อืมแม่ของแฮมมี่นะคะได้พูดถึงการที่ลูกทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อได้ห่างจากมือถือแล้วก็ได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติได้ไปลุยทำกิจกรรมจริงใช่ไหมคะแต่ว่าก็อาจจะมีคุณผู้ปกครองหลายคนนะคะที่อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะพาลูกๆไปทำกิจกรรมแบบน้องแฮมมี่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยให้แท็บเล็ตให้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนแทนให้ลูกได้ใช้เวลาซึ่งก็ได้ผลนะคะพี่ส้ม
ค่ะ จริงจริง
เด็กๆก็ดูมีสมาธิแล้วก็จดจ่ออยู่กับเครื่องมือของเขาเลยแบบนี้เนี่ย
อยู่ทั้งวันเนาะบางคนเนี่ย
ใช่อยู่ทั้งวันเลยแบบนี้เนี่ยครูส้มมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
เราว่ามันมองได้สองมุมพี่ซอฟอันดับอันดับแรกคือ คือเอ่อ device พวกเนี้ยมันมันไม่ได้เป็นพระเอกจ๋าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายจ๋ามาก มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไงให้เหมาะสม
อืม ค่ะ
แล้วคนที่จะช่วยเด็กๆก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณครูเราเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยดู อันดับแรกสิ่งที่เห็นก็คือ ยุคนี้ค่ะเด็กๆอย่างน้อยที่สุดต้องมี เอ่อ media literacy มีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ
อื
ที่จะใช้ในการเรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญใช้ในการดำรงชีวิตด้วยนะ
ม
เพราะว่าอย่าลืมว่าเด็กยุคนี้ค่ะมีเครื่องมือเทคโนโลยีหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขา
ค่ะ
ดังนั้นเขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์กับชีวิตตัวเอง
ค่ะ
การให้เด็กได้มีประสบการณ์ในการสัมผัสเครื่องมือเหล่านี้บ้าง ได้เรียนรู้วิธีการใช้บ้าง มันก็เป็นสิ่งที่ดี
อื
นะคะ ในอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดมันมากเกินไป
ม ค่ะ
เริ่มมีอาการแบบขาดไม่ได้
อา
<laughs> เอ่อเริ่มมีอาการแบบขาดไม่ได้หรือว่าสิ่งที่เด็กๆเข้าไปดูเนี่ยมันอาจจะมีเนื้อหาความรุนแรงที่มันมากเกินวัยบางทีเขาอาจจะเข้าใจผิดไปในอีกบางมุมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่ต้องช่วยดูพี่ซอฟ
อา
ต้องช่วยกำกับเหมือนกันชวนเขาสังเกตก็ได้นะว่าอันเนี้ยลักษณะของสิ่งที่มันอันตรายสิ่งที่มันไม่ควรดูตอนนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่การพูดคุยอีกแบบหนึ่ง
อื
มากกว่าการห้ามไม่ให้เขาดูแล้วแล้วแบบยึดไปเลยโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
ก็ก็จะเป็นในในในทั้งการเรียนรู้แล้วก็การเปิดพื้นที่การพูดคุยกันได้ด้วย
อืม
อืม
เห็นพี่ส้มพูดว่าอธิบายในเรื่องของว่าถ้าเกิดมันเนื้อหาไม่เหมาะสมใดๆ
ค่ะ
พี่ส้มพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าเราจะอธิบายลูกๆเรายังไงดีว่าไม่เหมาะสม เพราะซอฟเชื่อว่าหลายคนอ่ะซอฟยกตัวอย่างตอนตัวเองเป็นเด็ก
อือฮึ
เวลาเราเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่ยังไม่เหมาะสมกับเด็ก
อืม
ผู้ใหญ่จะบอกแค่ว่าไม่ให้ดูไม่ให้รู้เพราะไม่ไม่เหมาะกับเด็ก ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
อือฮึ
เหมือนถูกตัดคอน disconnect ไปแบบนั้นเลยอะ
แหมรู้สึกอยากรู้ขึ้นมาทันที
เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเด็กรู้ไม่ได้ล่ะพี่ส้มมีคำแนะนำดีๆไหมคะ
<laughs> อืม
ในเวลาที่เราจะต้องอธิบายให้ลูกและให้ลูกเราเข้าใจด้วย
อืมคำถามนี้ดีมากพี่ซอฟเอ่อถ้าสมมติว่าเด็กๆอยากรู้ว่าเอ้ยแล้วมันไม่เหมาะสมยังไงใช่ไหมคะเราก็สามารถถามน้องๆกลับไปได้เลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วแล้วสิ่งที่เราดูอ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเออมันมีเรื่องอะไรเพราะเราจะได้รู้ว่าเขารับรู้แบบไหนก่อน
อืม
เพราะว่าเราอ่ะจะไม่ไปตัดสินว่าเขาเขารับรู้ผิดหรือรับรู้ถูกเนาะเราต้องถามทวนเขาก่อนว่าเขาเห็นอะไรในสิ่งที่เขาดูบ้างอ่า แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเราเราเห็นด้วยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหม อ่าฮะถ้าเขาเห็นด้วยเอ้ยเห็นด้วยเพราะอะไรแล้วถ้าแบบไม่เห็นด้วยสมมติดูละครที่อาจจะแบบมีเนื้อหารุนแรงอะไรเงี้ยค่ะทำร้ายร่างกายกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจจะถามเขาเลยก็ได้ว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นแล้วไงเราต้องชวนเขาคุยต่อ
อื ม อืมอย่าเพิ่งรีบแบบว่าห้ามดูนั่นมันไม่เหมาะสม
อืมเพื่อสร้างความเข้าใจ ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
เราต้องรีบถามเขาแล้วก็ให้เขาสะท้อนมาว่าเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไง
ค่ะ
ใช่เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีหนูจะไม่ทำแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่ะหนูรู้สึกเจ็บปวดทำไมเขาต้องทำแบบนั้น
อ่าใช่ ใช่หรือเราอาจจะหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีนะการทำแบบนี้มันทำให้พฤติกรรมบางอย่างมันหยุดอ่าซึ่งถ้าเขาตอบอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้มีคำอธิบายต่อ
อ๋อ อา อ๋อ
อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับความเข้าใจใช
แล้วก็ตรงประเด็น อ๋อ
่
ก็คืออย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป
อืม ใช่ใช่
ลองเปิดโอกาสคุยกับลูกๆเราก่อนอ๋อ
ใช่ คือชวนชวนเขาคุยอะค่ะพี่ซอฟคุยตรงนั้นเลยให้ให้เขาได้แบบเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะว่าโดยส่วนมากถ้าเราเห็นว่าแบบอุ้ยดูอะไรเราก็จะยึดกลับไปเลย
อืม ยึดก่อน <laughs> ร้อนใจร้อนรนก่อนยึดก่อน
<laughs> เออ ยึดก่อนแล้วก็สรุปไปเองว่า มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอาวิกฤตอันนั้นนะคะมาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ของเราและลูกอะค่ะมันก็จะสร้างบทสนทนาร่วมกันไปอีกได้เยอะเลยแล้วก็ที่สำคัญมันสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยพี่ซอฟภูมิคุ้มกันของชีวิต
อา อ๋อ อา สำหรับตัวเด็ก
อืมใช่ใช่
เอาละค่ะและนี่ก็คือประเด็นของการเรียนรู้ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ในเรื่องของเรียนรู้ให้แตกต่างหลากหลายเจอชุมชนบ้าง
อืม
ลองทำเองบ้าง ลองรู้จักดิจิตอลบ้าง ก็ไม่เสียหายนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับซอฟและพี่ส้มได้ใหม่ ในรายการสนุกเรียน Active Learning สำหรับวันนี้ซอฟกับพี่ส้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย